สวัสดีเจ้า วันนี้จะมาต๋ำข้าวนวดงานะเจ้า ก็ปี๋ไหนเฮาก็ได้กิ๋นเตื้อเดียวเนาะค่ะ ก็วันนี้เฮาซื้องาตี้แป๊บๆ มาเจ้า ก็นึ่งข้าวนำแล้วนะเจ้า ก็งาก็ซื้อตี้แป๊บๆ มันเป๋นงามนเจ้า หรือว่างาขี้ม้อนนะเจ้า ภาษาญี่ปุ่นมันหื้อว่ามารุยโกมะเนาะเจ้า อันนี้เจ้าคั่วไฟอ่อนแล้วนะเจ้า อันนี้เฮาก็จะมาต๋ำนะเจ้า หอมนะเจ้า อันนี้คั่วบ่ดายเนาะ ก็จะมาต๋ำใส่เกลือเจ้า อันนี้งาใหม่นะเจ้า งาใหม่ข้าวใหม่เนาะ ปี๋ไหนได้กิ๋นเตื้อเดียวเจ้า ต๋ำในครกเนาะ ซ้ำบ้านเปิ้นก็จะบ่คั่วนะเจ้า ซ้ำบ้านเปิ้นก็จะกิ๋นงาดิบกั๋นเนาะ มันก็จะมันไปแหมอย่างนะเจ้า แต่ของเฮาเนี่ยได้กิ๋นมาน้อยเนาะ แม่เปิ้นจะเยียะหื้อกิ๋นเจ้า ใส่เกลือไปหน่อย เกิ่งจ๊อน บ้านเฮานี่ก็จะกิ๋นกั๋นยามเจ๊าไอ้เจ้า งาเนาะ ต๋ำหมอกมันบ่ลุบบุบบาบนะเจ้า พอแหลกอะเนาะเจ้า จะได้ความหอมเจ้า แล้วก็ความมันนะเจ้า แล้วก็เก็มของเกลือเนาะ งาก็ใหม่ ข้าวก็ใหม่นะ จะลำเนาะ เริ่มหอมละ ซ้ำตี้เปิ้นก็ต๋ำงาดิบนะเจ้า มันก็จะมันเนาะ มันก็จะได้น้ำมันงาแหมอย่างนึ่งเนาะ อันนี้เฮาคั่วเจ้า คั่วไฟอ่อนๆ หอมๆ นะเจ้า อี้เรียบร้อยแล้วนะเจ้า เจ้าอย่ามาเอี้ยเนาะ นี่เฮาจะกิ๋นมื้ออี้ จะยกมาตรงเพเนาะเจ้า เนาะ แพ็คน้ำหื้อหน่อยนะ ข้าวนี่ก็ข้าวใหม่เนาะ ฮ้อนๆ เนี่ย ขออนุญาตใจ๊มือนะเจ้า ล้างมือแล้วเนาะ อันนี้เฮาเยียะกิ๋นคนเดียวบ่เป๋นหยัง ข้าวยังฮ้อนๆ อยู่เจ้า เฮาก็จะเอางาเนาะ ตักงาไปเจ้า งาเข้าครกแล้วเฮาก็จะเอามือนวดเนาะ มานวดงาหรือว่านึกงานะเจ้า ใผมักดำเต้าใดก็ใส่หมดอั้นนะเจ้า ก็ประโยชน์ของงาก็เปิ้นมีน้ำมันนะเจ้า มันมีความหอมความมันนะเจ้า กิ๋นหน้าหนาวก็บำรุงร่างก๋าย หื้อร่างก๋ายเฮาอบอุ่นเนาะ แล้วก็บำรุงประสาทเฮา จะจ้วยบำรุงประสาทสมองเฮาเนาะ ในเรื่องของความจ๋ำเจ้า มีตึงความหอมของงาเจ้า มีความมัน แล้วก็ได้เค็มของเกลือเนาะ แล้วก็หอมข้าวใหม่เจ้า เป๋นอะหยังตี้ลงตั๋วเนาะ เฮาจะนวดไปเจ้า มักใผก็จะใส่หม้องใดก็เอาต๋ามคนมักเนาะ เฮานี่มักงานะ เฮาก็จะเน้นงานะเจ้า สูนงาเนาะ บางคนมันก็จะเอาต๋ำในครกเอียกะเนาะ บางคนก็มักเหนียวเนาะ บางคนก็บ่มักเหนียว เอากิ๊กกับกั๋วข้าวไว้ก็ได้นะเจ้า ก็ปี๋ไหนก็เซาะมากิ๋นหื้อได้นะเจ้า ดีตึงสุขภาพของเฮาเนาะ แล้วก็เฮาได้กึ๊ดหาป้ออุ๊ยแม่หม่อนเจ้า ป้อแม่ตี้เฮา เปิ้นเกยเยียะเฮากิ๋นมาตั้งแต่มาน้อยเนาะ ได้ประมาณนี้เนาะ เฮาจะเก็บใส่ลับข้าวไว้เจ้า หื้อมันอุ่นเนาะ จะเหนียวก้อนเนาะ ลองจิมก่อน เก็มจับพอดีเจ้า เก็บใส่กล่องก่อนเนาะ แต่ถ้าอย่างใดเดี๋ยวจะถ่ายรูปไว้หื้อหมู่เฮาได้ผ่อกั๋นนะเจ้า ใดก็งาขี้ม้อนเนาะ ของดีมีประโยชน์บ้านเฮา เซาะมากิ๋นนะเจ้า สวัสดีเจ้า